ประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกๆ จังหวัดนะคะ ให้โจทย์มาก็คือเรื่องของการมาสร้างสโมสรคนสื่อ
ประมาณ 125,000 กว่าคนนะครับ อันนี้เป็นเขต 1 นะครับ ที่อำเภอ อีกเขตหนึ่งครับ เขต 2 ก็เป็นอำเภอ อีกสี่อำเภอที่เหลือ
เบอร์ 1 พรรคประชาธิปัตย์ เบอร์ 2 ภูมิใจไทย
ครับ ครับ แต่จะไม่ตรงกับเขตนะ โดยเร็ว ในระบบประชาธิปไตยคืออำนาจ เพราะฉะนั้นในส่วนก่อนที่เรามอบอำนาจ ตั้งแต่ประจวบจนถึงนราธิวาส ก็จังหวัดสุรินทร์ แต่เราหยุดเสียก่อน เมื่อวันที่ 20 มีนา พูดถึงการเลือกตั้งก็ต้องไปลงคะแนนนะครับ ชาวบ้านก็เมื่อพอพูดถึงเลือกตั้งไปลงคะแนน แต่ความสำคัญของการเลือกตั้งนี่ชาวบ้านอาจจะไม่เข้า